ก่อนเนาะจะได้เพราะเรื่องหลักเราคือ revolve นะครับ revolve รูปนี้ไม่มีอะไรครับ วาดครึ่งเดียวพอ เหมือนเดิมเลือกครึ่งบนหรือครึ่งล่างก็ได้เนาะเนี่ยวาดครึ่งเดียว แค่นี้ นะ ครึ่งเดียวพอ ปึ๊บ เหมือนเดิมครับ รูป front แล้วก็ right นะดังนั้น คุณจะวาด revolve คุณต้องใช้ right plane นะครับ รูปนี้ผมบอกแล้วนะครับสมมาตรผมจะใช้ mid point line ขอดูนะผมใช้ยังไงนะครับ ผมสร้าง เส้นหนึ่งเส้นก่อนเนาะ center line นะส่วนใหญ่ผมจะสร้างถ้า revolve ผมจะมี center line ก่อนหนึ่งอัน สร้างจุดหนึ่งจุด แต่จริงตรงนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกจริงๆวางตรงไหนก็ได้แต่พอ ทำเป็น mid point line แล้วผมก็จะทำเป็น pattern เลยนะครับแต่จริงเส้นนี้วาดตรงๆตรงไหนก็ได้นะ แต่ผมทำให้มันเป็น pattern เท่านั้นเอง จากจุดนี้เข้าจุดนี้นะครับแล้วมันจะยืดหดเท่าๆกันเห็นปะ นะ แต่จริงๆเส้นนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับแต่ว่าเป็นความ โรคจิตของผมแค่นั้นเองไม่มีอะไรแต่ต่อไปเนี่ยสำคัญแล้วนะครับใช้ mid point line เยอะ ผมวาดครึ่งบนนะครับ ตรง hatching นะไอ้ตรงเส้นนี้ไม่ต้องเอานะครับ ผมบอกแล้วนะ ให้ดูที่ hatching เป็นหลักนะครับ วาดเลยให้คล้ายๆนะครับ นี่ โอ๊ยเบี้ยวเบี้ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปปรับทีหลังเอา นะครับวาดให้เหมือนปุ๊บ เปลี่ยนเป็นเส้นแนวตั้ง คราวนี้แหละผมจะเซต mid point line ตรงนี้ ให้อยู่แนวเดียวกับจุด center สร้าง point นะครับ mid point ปุ๊บ ปุ๊บแค่นี้แหละมันจะยืดหดเท่าๆกันถามว่าเพราะอะไร ขนาดอันนี้มันบอกเป็นแบบ ดึงคู่นะครับมันไม่ได้บอกแบ่งครึ่งให้แต่ถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นคุณจับหาเราเลยเงี้ยอย่างเงี้ย20ครึ่งหนึ่งคือ20ก็20ก็ได้นะครับ มันแล้วแต่คุณนะครับหรือคุณจะมีเส้น center line แบ่งก็ได้แต่ผมไม่อยากละ ผมบอกแล้วผมขี้เกียจแล้วนะครับเพราะว่า ผมเกิดจากการทำแบบเดิมๆซ้ำๆจนรู้สึกว่า มันบอกขนาดเยอะแล้วผมไม่ค่อยชอบไงมันก็เลยหาวิธีไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็กำหนดนี่นะจุดนี้นะครับจุดนี้จุดหลักนะใช่ป่ะจุดหลักเรานะครับไม่เกี่ยวกับ center line นะ center line ที่จริงไม่ต้องทำ mid point line ก็ได้นะผมบอกนะ จุดนี้ จุดนี้นะครับเลือกไป3จุดนะครับ ให้อยู่แนวเดียวกันปุ๊บคราวนี้ เนี่ยเห็นไหมมันจะยืดยืดหดหดพอๆกันนะครับ แต่ว่ามันยังไม่หมดนะ เสร็จแล้วมาบอกต่อครับว่า จุดนี้ จุดนี้อยู่แนวนอนเดียวกัน จะได้มันมีเวลาปรับอะไรมันจะไปพร้อมๆกันนะครับ จุดนี้ จุดนี้อยู่ในแนวนอนเดียวกันนะครับ ปึ๊บนะ แล้วก็อะไรอีกหมดแล้วนะ หรือถ้าโรคจิตแบบผมผมก็จะเอาจุดนี้ จุดนี้ ซึ่งมันไม่มีผลนะ เท่ากันนะครับ แล้วก็เส้นนี้ เส้นนี้เท่ากัน เส้นนี้ เส้นนี้เท่ากัน แต่ถามว่าตรงนี้กับตรงนี้เท่ากันจำเป็นไหมไม่จำเป็นนะมันโดน fix ด้วยไอ้สัญลักษณ์นี้ไปแล้ว แต่ผมบอกเผื่อไว้นะครับ เนี่ยแล้วพอลองดูว่าคุณกำหนดความสัมพันธ์ครบไหมผมลองยืดยืดหดดูนะ เห็นปะมันจะไปเป็นคู่คู่นี่เห็นไหมออกคู่คู่เห็นปะเนี่ยเวลาไปมันจะออกคู่ เนี่ยเห็นไหมยืดหดพร้อมๆกันทั้งสองฝั่งเนี่ยคือเพราะอะไรมันสมมาตรกันทั้งหน้าและหลังไงครับ ไม่ใช่แค่บนล่างบนล่างคือมันถูกความสัมพันธ์ด้วยรีโวลอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวมันจะหมุนไปเองนะครับนะอ่ะเสร็จแล้วนี้ไงต่อ ผมก็สามารถบอกขนาดตามที่มันมีแค่นี้ได้เลย โดยไม่ต้องบวกลบเลขอะไร หรือต้องหาอะไรนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้นะ คุณพยายามเลยนะครับ สร้าง center line ไปเลยนะนู่นนี่นั่น แล้วก็บวกลบเลขเอาเลยนะครับ มันที่จริงมันมีได้นะ เมื่อก่อนผมก็ทำอย่างนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมใช้ mid point line เพราะว่ามันจะยืดหดเท่าๆกัน เดี๋ยวคุณจะดูคุณจะรู้เรื่องเลย ว่าทำไมนะครับอ่ะยกตัวอย่างไม่ได้ยกตัวอย่างทำเลย ผมบอกเลยขนาดข้างใน 40 ผมดึงลงมาเลยปึ๊บ40 มันยืดให้ผมอยู่แล้ว 20 20 ถูกไหมผมไม่ต้องมาหาแล้วนะครับ แล้วมันอยู่กลางงานเสมอตอนนี้20นะครับปึ๊บด้านนอกเท่าไหร่29มันหารครึ่งให้ผมเลยครับ ปึกปึกดึงมาเลยนะครับ เสร็จแล้วมีอะไรอีกตรงนี้5เนี่ยผมไม่ต้องมีเส้น center line มันก็จะกึ่งกลางงานให้5มันก็ยืดหดเท่าๆกันนะครับเนี่ยนะไม่5มันดูไม่เล็กเลยวะ20เอาใหม่มันเหมือนไม่ขยับ29อ๋อ5มัน5พอดีนะแม่งฟุกพอดี5อ๋อมัน4.99เนาะ5นิดเดียวมันเลยไม่ขยับเสร็จแล้วเห็นไหมผมจะบอกเป็นระนาบนะโอเค เสร็จแล้วเส้นนี้ถึงเส้นนี้8องศานะครับ นี่เสร็จหมดแล้วนะครับ ในมุมนี้นะครับ ต่อมาอ๋อเหลือนี่ต่อมาบอกในแนวตั้ง เส้นนี้5นะครับไอ้4 4 4โทษที4เสร็จแล้วอะไรอีก diameter สูงสุดเท่าไหร่80ผมกดเลยตึ๊บถึงเส้นนี้80นะแล้วไง อันนี้จุดนี้ถึง center ใช่ป่ะ24แล้วรูในเท่าไหร่20จุดนี้ถึงจุดนี้20เห็นไหมดำแล้วเนี่ย ผมบอกขนาดตามที่มันมีเลย แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่ mid point line แบบผมคุณจะบอกขนาดเยอะกว่านี้ครับ
24ครับอาจารย์
อะไร24
ครับ24ครับ
นี่24ไงนี่อันนอก24รู20รูอยู่นี่รูทะลุ
อ๋อโอเคครับอาจารย์
เนี่ยนะครับ มันจะถามว่า ไม่ทำแบบผมคือมันก็จะบอกขนาดเยอะกว่านี้แค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอกครับ คือคุณต้องอาจจะต้องหารบวกบวกลบลบคูณคูณเยอะหน่อยแค่นั้นเอง แต่เนี้ยผมบอกตามเท่าที่มันมีเห็นปะ เสร็จแล้วผมก็รีโวเลยแมป เสร็จแล้ว เหลือ fillet ตรงนี้หน่อย fillet C R 2นะครับทำทีเดียวไปเลย ใส่2ชึบ ชึบ ชึบ ชึบเดี๋ยวทำเทียบกับอีกวิธีหนึ่งต้องเท่ากันนะครับเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ลูกนี้ทำแค่นี้เลยเห็นไหม นะครับเก็บไว้